พี่ซันคะ เพื่อนหนูฝากถามมาว่าถ้ามีเงินทุนก้อนนึงอยากลงทุนอสังหาเราควรลงทุนแบบไหนดี การซื้อคอนโดมาปล่อยเช่าเนี่ยยังน่าลงทุนอยู่ไหม
อ่าพี่แนะนำอย่างนี้แล้วนะครับว่าการลงทุนอสังหาเนี่ยจริงๆมันเป็นการลงทุนที่ต้องใช้เงินพอสมควรนอกจากเราจะไปซื้อหุ้นบริษัทอสังหานะหรือไปซื้อกองทุนที่เกี่ยวกับอสังหา เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าเวลาลงทุนคุ้มไม่คุ้มเนี่ย ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าการซื้อคอนโดมาปล่อยเช่าเนี่ยเป็นเหมือน choice แรกๆเลยที่คนที่คิดถึงอสังหาในการจะลงทุนเนี่ยเขาจะถึงข้อนี้ก่อนเพราะว่าจะรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองนะแล้วเราก็ได้รายรับทุกเดือนด้วยซึ่งมันก็ดูดีเหมือนแบบเป็นเสือนอนกินไม่ต้องทำอะไรเลยเก็บค่าเช่าอย่างเดียว มีคนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จครับแล้วก็มีคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกัน บอกอย่างนี้กันว่าเมื่อก่อนเนี่ยค่อนข้างดีเลยเพราะว่าคอนโดอาจจะไม่ได้เยอะมากแล้วก็ราคามัน มันมี gap ไอ้ค่าผ่อนเนี่ยกับ กับค่าเช่าที่เราสามารถปล่อยเช่าแล้วเราได้กำไรด้วย แต่ว่าทุกวันนี้คอนโดขึ้นเยอะมากแล้วก็ถ้าไม่ใช่ location ที่เป็นแบบ prime location location ทองจริงที่แบบมันไม่มีที่ให้ขึ้นคอนโดเนี่ยก็บอกตรงว่าค่าเช่าบางทีอาจจะไม่พอค่าผ่อนด้วยซ้ำ แล้วก็วิธีดูการลงทุนว่าอันไหนคุ้มไม่คุ้มนะครับอสังหาเนี่ยพี่แนะนำอย่างนี้กันว่าอสังหาเนี่ยเราสามารถทำกำไรกับกับการลงทุนเนี่ยได้สองอันก็เหมือนหุ้นเลยแล้วกัน อันแรกเนี่ยเขาเรียกว่า capital gain คือการซื้อมา สมมติซื้อมาสิบล้านขายไปยี่สิบล้านกำไรสิบล้านอ่าเขาเรียก capital gain ก็คือกำไรจากการขายแหละ อันที่สองเนี่ยเรียกว่า yield ก็ได้ครับหรือผลผลตอบแทนรายปีก็คือเราซื้อมาปล่อยเช่าเราก็ได้ผลตอบแทนนะฮะนึกออกไหมครับอสังหาจริงๆทำได้ทั้งสองอย่างเลยนะการซื้อคอนโดมาปล่อยเช่าเนี่ยถามว่าคุ้มไม่คุ้มเอาราคาประมาณปัจจุบันแล้วกันสมมติ location อยู่ที่ทองหล่อ ทองหล่อเนี่ยห้องประมาณสักสี่สิบตารางเมตรกว่าๆเนี่ย ปัจจุบันราคาขายน่าจะอยู่ประมาณสักห้าล้านบาทนะห้องนึง ถามว่าราคาเช่าเนี่ยได้เท่าไหร่ เช่าเนี่ย ตีไป max max พี่ว่า สองหมื่นห้าพัน แล้วกันห้องนึงเช่าอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน วิธีการคิดเนี่ยเอา สองหมื่นห้าพัน เนี่ยรายรายค่าเช่าต่อเดือนเนี่ยเรา สองหมื่นห้าพัน คูณสิบสอง จะเท่ากับประมาณอาจจะเท่ากับ สามแสน บาทแล้วกัน แล้วเอา สามแสน บาทเนี่ยตั้งหารด้วยเงินลงทุนของเราก็คือห้าล้านบาท แล้วก็คูณกับที่หนึ่งร้อยมันจะเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยลองควรคำนวณกลับมาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหมือนจะดูดีนะเพราะว่าอัตราเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นี่มันชนะอัตราเงินเฟ้อแล้วแต่ หกเปอร์เซ็นต์ เนี้ย เรายังไม่ได้หักอะไรบ้างเรายังไม่ได้หักค่าเสื่อมเพราะว่าห้องอ่ะมีคนอยู่มันเสื่อมโทรมไปแล้วพื้นห้องน้ำอะไรเงี้ย สมมติปล่อยเช่าไปสามปีคนออกทีเราต้อง renovate หนึ่งที renovate ใช้เงินเท่าไหร่อย่างน้อยก็ต้องมีสัก สองแสน ประมาณนี้นะเก็บไว้ ค่า ส่วนกลางรายปีที่เราต้องจ่ายด้วย เพราะว่าคนเช่าเขาไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลางให้เรานะ เราต้องเป็นคนจ่ายให้กับนิติของคอนโด แล้วก็ค่านายหน้าอีกเพราะว่าเราไม่สามารถหาคนเช่าเองได้ตลอด เราต้องไปพึ่งเอเจนต์อยู่แล้ว ซึ่งค่านายหน้าเนี่ยเขาจะหักเขาจะหักอยู่ที่หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนของของค่าเช่าทั้งหมดนะครับ สัญญาเซ็นปีหนึ่งหักหนึ่งเดือนประมาณนี้ แล้วก็ยังมีค่าเสียโอกาสอีกนะ เพราะว่าซื้อคอนโดปล่อยเช่าเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะมีคนเช่าเต็มทุกปีนะ บางทีแบบเขาเซ็นสัญญาปีหนึ่งอีกปีหนึ่งเขาออกห้องมันอาจจะว่างไปอีกสักห้าเดือนหกเดือนถึงจะมีคนเข้าต่ออีกอีกรอบหนึ่งด้วยซ้ำแต่ว่าค่าใช้จ่ายของเรารันตลอดนะค่าส่วนกลางนิติที่ผมที่ที่พี่บอกไปเมื่อกี้แล้วก็ค่าค่าเสื่อมอ่าเพราะว่าห้องห้องมันเสื่อมลงเรื่อยๆต้องมา renovate ก็ถ้าพี่แนะนำอย่างเงี้ยนะว่าถ้าสมมติว่าหนูอ่าเพื่อนหนูเนี่ยอยากจะซื้อคอนโดเพื่อปล่อยเช่าอ่ะลองเปลี่ยนเป็นเอาเงินหนึ่งล้านเนี่ยมาลงทุนทำจำนองหรือขายฝากแทนดีไหมเพราะว่าการทำขายฝากเนี่ยสมมติเขามีเงินล้านหนึ่งเนี่ยเขาสามารถไปรับคอนโดในราคาสองล้านได้เพราะว่าเราอ่ะจะรับรับราคาคอนโดเนี่ยไม่เกินราคาตลาดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าวันนี้แทนที่เขาจะลงทุนได้คอนโดล้านหนึ่งเนี่ยเขาลงทุนล้านหนึ่งแต่เขามีโอกาสได้คอนโดในราคาสองล้านแล้วก็ยังระหว่างรอระหว่างที่ทำตรงนี้เขาได้ดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกปีด้วยนะจนกว่าที่เจ้าของทรัพย์เนี่ยเขาจะมาไถ่ถอนครับแล้วก็พี่ก็แนะนำอย่างนี้ครับว่าเออถ้าลงทุนเราก็อยากจะแนะนำว่าเออให้ลงทุนด้วยความสบายใจนะครับเพราะว่าจริงๆดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะแล้วไม่ต้องไปรอทรัพย์หลุดหรอกแนะนำว่าให้ช่วยเขาขายด้วยดีกว่าบางทีเราได้ค่าคอมด้วยสบายใจก็เยอะเหมือนช่วยคนไปในตัวด้วยประมาณนี้ครับ